มาลงวอลกันเถอะมาลงวอลหิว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 
หิวหิวเดี๋ยวหุยหุย
โอ้ยเหี้ยป้องกันหมื่นสี่อะแต่แบงค์
จ้าดีใจปะ
พอแดงไอ้เหี้ยโคตรโหด
หมัดพี่อะนะ
ไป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 
เฮ้ยผมลืมกด
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ป้องกันหมื่น
กดปลากดปลาก่อนกดปลา
มาแลกกันมาแลกกัน
ผมจะได้ไหมเนี่ยสภาพนี้เรา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
แมวมาเข้าบ้านแล้ว
กูแตก
โอ้โหกูกำลังจะฟินิช
มีเรื่องอะไรกับพี่ปะเนี่ยหลบสามเปอร์เซ็นต์
ว่าไงอะราเมง ราเมงไอ้สัตว์วิ่งหนีกูไปแล้ว
เอ้ยแต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเว้ย
ไม่
แบงค์
เฮ้ยไม่เยอะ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 
เยอะพี่ แต่แต่
ตรงเอ้ย
แต่เยอะกว่าเราอยู่ดีอะ
เอ้าเหี้ยกด
โอ้แตก
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืม
แมวมารเข้าบ้านเด้อ
เห็นแล้วผมตามมาไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
กูจะลบบัฟกูก็ลืมดูลืมไปไม่มีนู่นในวอล
ลบบับไปเลย
กูจะลองเล่นดูไง
แล้วเลย
เฮ้ยในป่าไผ่ในป่าไผ่มีอะไรเนาะ
ฝั่งไหน
นี่ไง ไอ้แมวมารอยู่
เอาไอ้นี่หน่อย
เอาละพี่เอาละพี่
ฟินิชไม่แตกแต่
ไส้แตกไอ้สัตว์
แต่มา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 
<coughs> โหเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยมันหมดโอ้โหเอ้ยเฮ้ยดีแล้วพี่แล้วแตกไปแล้ว
แล้วดูแล้วผมโดนส้นตีนอยู่ตอนเนี้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไงวางมามา
โดนไอ้เหี้ยนั่นล็อก
โอ้ยคนอย่างเยอะเลย
ไม่ต้องกรีดนะฮะไม่ต้องกรีด
โอ้โห
อยู่ไหนนะ
กำลังโอ้โห
ผมจะไปแทงเจ็ดสิบเก้าไปแทงผิดตัว
ผมอยู่กับพี่เสมอพี่น็อต
แตก
แตกว่ะแตกว่ะ
เอ้ยผมพี่แล้วผมพี่แล้วเฮ้ย
โอ้โหโดนเหี้ยอะไรวะ กระบี่สองตัวก็ว่าอยู่ตายเลยวะ
อ้าว ตาย
เกิดบ้านวิ่งออกนะเรา
เดี๋ยวข้าไปเอาปั้นดีกว่าวะข้าจะลองไปเอาปั้นดูนะ
ไหวเหรอ
ดูได้หรือเปล่า
ลองนี่ลองดิไป
ก็ลองดู
ทุกอย่างมันลองได้เสมอ เฮ้ย
ลองลองดูไหมลองดูกันไหมล่ะ
ไม่ตาย
มาดิ
ลองถมกันดูไหมล่ะ มาดิมา
ก็มาพี่ก็ยืนรออยู่เนี่ยมาเร็วซี่
มันยังมีเกิดบออยู่เนี่ยบอมันเกิดช้ามากเลยอะ เอาพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้ยเหี้ยติดพิษไอ้สัส
ไหนอะ
ตายแล้วตายห่าแล้วผมตาย
วิ่งแล้ว เฮ้ย
อยู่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 นอกปะอยู่นอกปะอยู่ข้างนอกไหมอยู่ไหนกัน
อื้อหือ เหี้ย
อยู่เนี่ยโดนหมัด
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยสิบเจ
โดนหมัด เตะอยู่เนี่ย
ผมไปเล่นมดงานดีกว่า <coughs> โหตูมเดียวกูตายเลย ได้เป็นตัวเดียวเอง มาสิไปไปวิ่งมาใหม่ไปไปไอสัตว์ไป
อันนี้กูแก้ให้ด้วยหมอใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันเอาหมอไอ้หมอที่ไว้ป่าไผ่
เอ้ยจังหวะนี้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 ปั้นหลุดแล้วปั้นหลุดแล้ว
ใครวะ เฮ้ย
มาดิมาดิ
สหายหมดนะ
เออมาอยู่มา
เนี่ยตีอยู่ตีอยู่เนี่ย
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่ มีทวนมีทวนมาช่วยตีอยู่
แดงหมดว่ะ
มันแดงหมดแน่เลยอ่ะ
แทงให้เสียวเห็นไหมน่ะ แบงค์พิษดิ
เฮ้ยแดงหมดอะขอพอหมอนะ
แตกแตก แป๊บนึงนะพี่ ผมกำลังกลับบ้าน
ไปไปไปได้แล้วเว้ย
ผมกำลังย่ำเขากลับบ้านมันเข้าบ้านมาแล้วนะพี่มันรอเลยตรงประตู แบงค์อยู่ไหน
สวยใครว่าคุณเดย์แม่งโคตรสวยอ่ะ เจ็ดไปเก้า
พี่เดย์อัดคลิปเป็น
โอ้
ได้ปะ
ไงบ้างพี่พี่เดย์ ได้ยัง
อ๋อ
ไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ
กี้ลอง ลองอยู่โปรแกรมครับ มันไม่ค่อยลื่นอะ แต่ว่า
ใช้ โอบี เอส อ่ะคุณเดย์
มันมันมัน
แต่ว่าใน ในเกมมันลื่นอยู่นะ
แต่แบงค์ไม่มีวิ่งว่ะ
แต่ภาพมันไม่ลื่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
มันมีความละเอียด
ใช้ตัวไหนอยู่อะครับคุณเดย์
ไอ้ ผมใช้อะไรน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดนข้างหลัง
เอ็กซ์ เอสอะไรน่ะ
เหี้ย
อืม ลองใช้ โอ บี เอส ดูอ่ะผมใช้ โอ บี เอส ครับ
มาวิ่งมาไอสัตว์กูยืนเฝ้าหมอพี่น็อตเนี่ยมามาวิ่งมา
มันมาแล้วมันมาแล้วไปเก้ามาแล้ว
แล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวมันกล้ามา
แบงค์แข็งไว้ก่อนไม่มีวิ่ง
เออ เออค่าอะไรกันดีอ่ะกับคุณเดย์ แตก
แต่ ปะ
ไปดิปะ
ไม่มีวิ่งอ่ะ
นอกเลย
ทรมานผ่านวิ่งมา
ไปดิปะ
นั่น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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วติดไปแล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เอาแล้วล็อกแล้ว เอากระบี่นะเออ
มา
ตาย
ยัง
วิ่งมาใหม่
ตายแล้ว
สวย
เลยปั้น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 เลย
เดี๋ยวค่าเขาเจ็บแค่วัน
เดี๋ยวมัน
ไอ้ตรงปั้นมันดิ
เดี๋ยวมันโถมมาพี่น็อตบอกไม่มีวิ่ง
ไปเดี๋ยวน็อตจะแม่งจะน็อต ไม่มีวิ่งจะเขาไป
โอ้โห ไม่มากันนะ
เอา
ไม่มีวิ่ง
ก็ไม่มีวิ่ง เอง เอามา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 
ไอ้ที่นี่ก็ล็อกกูจังเลยแต่เด้ย
มามาไม่ มาแฮมสเตอร์มามาแล้วนั่นไงมาคู่เลย มาคนเดียวกูก็ตายแล้วล่ะเออ
มาดิเฮียหนึ่งหนึ่งกูได้กับมึงหมดอะ
ไปพี่น็อตมาผมพร้อมแล้วมา
มาดิมา
โอ้โหไอ้เฮียโดยเมงปัด
เก่าตายเก่าตายเก่าตาย
เมงล่วงว่ะ เมงล่วงว่ะรอด
ตาย ตายครับ
มา
สิบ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 แยกแมวแต่ตีโค้งไปเลยไอ้เหี้ยจะรั่ว
นี่ไง ไปแล้ว
ไอ้เมงไอ้เมงพี่ไอ้เมง
กลับแรงกลับแรง
โอ้โหเหี้ยกูโดน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วติดไปแล้ว สวย เอ๊ะแฮมสเตอร์ อ้าวไอ้เหี้ยไปไหนวะ เอานี่ก็ได้ อ้าว สวย คุณเดย์แม่งโคตรแรงอ่ะ
พี่เดชมดงานพี่ล่อล่อมดงานดีกว่าเรา
ค่าติดตั้นนะ
ล่วงไปดิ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 
โดนไปสามหมื่น
เหี้ย
ไหนอะไหนอะ
เยี่ยมหนึ่งหนึ่งไก่กระบี่ไว้ล่วงไปดิแต่
เฮ้ย ลุก
เฮ้ยไอแมวมาอยู่ในบ้านนะ
เฮ้ยข้าข้าวิ่งเก่าข้าวิ่งเก่า ไปแล้ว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 
ล่วงล่วง
แปดหมื่น ขึ้นไป
ล่วงสวย
ไอ้เมง
แมวขาวแมวขาวเอาเอา
ไอ้เมงเมงเมงได้ปะวะ
ไอ้เม้งเม้งหน่อย
ไอ้เหี้ยเยอะไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยแม่งคูณกูสี่หมื่นอีก
โอ้โหโดนว่ะ
เฮ้ยแบงก์กระบี่กระกระบี่แขนเลยเว้ย
นะ
โอ้ยติดสิบสองกูจะรั่ว
เอ้ยสหายข้ามหมดว่ะเอาสหายแป๊บนึง
เกิดบ้าน
มาละมาละมาหายแล้ว
แล้วหายกับเพจ
สหายมาหน่อยอย่าลืมกด ไอ้เหี้ยของกูหมดแล้วว่ะ
ตัวอะไร
เฮ้ยกระบี่มา
มามามา
ผมล็อกให้ผมล็อกให้
พี่ละพี่ละ
แตกไปดิ
ไอ้นี่นี่นี่สิบเจสิบเจ
โอ้ผมล็อกแล้วผมล็อกแล้ว
เฮ้ย
ล่วง
หลบหลบ
เล่นเนี่ย
ไปดิ
เด้งรัวๆเลยแต่ปานแม่งบั๊กเปล่าวะ
ทำแดงก่อน
โอเคโอเคทำแดงนะ
เฝ้าบ้านกันเลยมายืนเฝ้ากันไปมาแล้วมาแล้วเจ็ดไปเก้า
เออไปพวกพวกเขาไป
แมวมาเลย
พอยิกยิก
ไอไอเจ็ดแปดเก้าล็อกแล้วสวย
ทำแดงแป๊บ
มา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 ตามมาตามมาตามมา
ทำแดงอยู่นิด
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีว่ะหมัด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 
แปดแปดสิบเปอร์แปดสิบเปอร์เก้าสิบแล้ว
ผมล็อกแม่งละ
เก้าสิบห้าแล้ว
โอ้ยเหี้ยผมตาย
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหเฮียแม่งปั่นปานมันออกเหรอวะ ไอ้เฮียแมวมานี่แม่งเกิดมาเพื่อฆ่าหมอเลยเฉพาะเลยเฮียถ้า
เอาวะ
ไม่วิ่งก็ชนะกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยคนเดียว
เอ้า โดนต้นตีนเลยตายแล้วเนี่ย
มันตายยังแต่แบงค์
ตายแล้วตายแล้ว
แมวมาหน่อยเลย
อยู่ไหนกันนะ
ผมกำลังเกิดเกิดนอกไปช่วยตะแบงค์นี่น่ะกระบี่แทงตูดบานหมดแล้วน่ะ
ตายแล้ว โอ้โห เมงเมง
ไอ้เมงไอ้เมงไอ้เมงโอ้โหที่โดนปั่น
โอ้โหยัง
โดนลดเลือด
โอ้โหกูติดสิบสองไอ้เหี้ย
เยอะ ๆ
พุ่งเข้าไปปุ๊บติดสิบสองเฉยเลยแหละ
ไอ้บีไม่มีชื่อเข้าบ้าน มาแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว มายัง
มาแล้วพี่มาแล้ว
มามาแล้วนะพี่ละพี่ละ
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
แตกแตก
เอาแม่งหน่อยเออ
สวยเลย สวยมากน้องรักน้องชาย
สิบเจสิบเจสิบเจหน้าบ้าน
เฮ้ยล็อกล็อกแล้วสิบเจ
แทงแทงอยู่พี่ เจ็ดไปเก้าพี่เจ็ดไปเก้าเจ็ดไปเก้าพี่
ล็อกล็อกไอ โอ้โหแม่ง
ไอ้เมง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 
พี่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 ละพี่ละ
ล็อกไม่ติด
ไอ้เมงแตกไอ้เมงแตก แมวขาวเอาไปเลยพี่อ่ะ <coughs> เดี๋ยวสะท้อนแมว
หลอน
สิบเจสิบเจมานะ
เฮ้ย
มันไม่วิ่งเข้ามาวะ
ล็อกแล้วสิบเจ
เฮ้ย
ทำก่อนเลยมันขึ้น
อ่าล่วงไปดิ
ตายตายโอ้โหกูแตกไอ้เหี้ยโดนเจ็ดแปดเก้ามังกรอยู่ข้างหลัง
เจ็ดแปดเก้าล็อกแล้วโอ้โหอะไรวะ โคตรฟรีเลย
ยี่แมวมารเข้าบ้านอีก
พุ่งไปไม่ทันตาย ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะพี่ หาไม่เจอมันนั่งหายตัวไปแล้วมั้ง
มันหายตัวอยู่บ้านหรือเปล่า
เดินเด๋ออยู่ไหนเหี้ยนี่
สหายหมดว่ะแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
มาละสหายมาละ
โดนแฮมสเตอร์ไอ้สัส มันมาหน้าบ้านแล้วนะอยู่หน้าบ้าน
โอ้โห โอ้โห กูแตกกูแตก
จะป้ามอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดน
จะไปไหนไอ้สัส มึงจะไปไหน เหี้ยนี่ขาประจำหมอฝั่งฝั่งซ้ายเลยเนี่ย เหี้ยบักวิ่งถอยหลังไอ้สัสแต่ไม่
แต่แต่
เป็นไงอ่ะกูเข้มเปล่าไอ้บีไม่มีชื่อสองรอบแล้วนะมึงโดนกูสองรอบแล้วนะสองสองศูนย์แล้วนะเพื่อน
เฮ้ย เดียว มีสองศูนย์ด้วยวะ
ไม่มีวิ่งนะ
โอ้โห
พี่เดยิงมัน มาช่วยอยู่พี่ ตาย แบงค์เอามาแฮมสเตอร์เดี๋ยวมันหน้าแม่งวะ ตายตายตาย เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว อ่ะไม่พิษกูอีก แตกไหมสัตว์ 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 โอ้โหเหี้ย ดิสนี่ขยันเป็นต้นตีนเลยนะ ป่วย
เจ็ดสิบสองเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่แดงอ่ะดิ
รอดไม่รอดไม่รอด
ดิแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยแม่งเหี้ยแม่งกูโดนเหี้ยอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาไอ้เมงไง
โอ้บ้านเป็นแหลกแล้ว
ไอ้เมงไอ้เมง
เกิดเกิดบ้านเกิดบ้าน
สวย
เจ็ดไปเก้า
หมดยังเต็มบ้านเลย
ยังเหลือเจ็ดไปเก้า แตกแตก
ดี
เอ้ยไอ้บีไม่มีชื่ออีก สวย
ไปไปวิ่งมาใหม่
ไอ้ไอ้สิบเจ เจ
มาเดี๋ยวมา
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งหมอ
แมวมามาแล้ว
พี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว สวยสวยแมวมามา
สวยโอ้โหเหี้ย ขอทีเดียวไอ้สัตว์
ไปไม่มีวิ่งนะ
ไอ้บีมีชื่อนะ
ไม่มีวิ่งนะ ลืมสับคุมไม่ทันว่ะ
โหโดนเตะไปสี่หมื่นเลย
ใกล้ใกล้ใหญ่ไปเลยน็อตใกล้ใกล้ใหญ่ไปเลย มาแกแกให้ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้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 นี่
นะ อยู่ไหนกัน
สวย อยู่หน้าบ้านน่ะ
ตีปั้นรอดีกว่า
ตีปั้น
เหี้ยแดงหมดผมไม่ทำแดงก่อนลืมดูแดงเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเมงแม่งแม่งชอบเข้ามาจังหวะแบบนี้เนาะ
โอ้โหเหี้ย
ช็อตฟิลนะ
เหี้ยไม่มีพิษเลยครับ
ไป
โอ้โหตาย
โอ้โหแล้วกูไม่ตีจะรั่ว
ตาย
ไปยืนมองหน้าเขาไง
อืม ไปยืนยิ้มจิ้มตาแม่งอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปไอ้สัส เหี้ยทีนี้วิ่งมาตีเขาไอ้เหี้ยตัวไก่ยืนหน้าบ้านแวะมาแวะมา
เฮ้ย มีใครตามไหมมีใครตามไหมมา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 
เข้ามาก่อนแล้วเนี่ยคิดเลย
แป๊บนึงเอาสหาย เอาสหายอยู่
พี่แล้ว เห็นหน้าพี่แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึง
สกิลหมู่ไป
อยู่ไหน
ตีอยู่
สวยน้องชาย
อยู่ไหนอ่ากำลังไป
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ยเมง
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเมง
มังกรเต็มหมดเลยเอามาดิเอามาดิ จัดไปวิ่งมาใหม่ไปเหี้ย
ล่วง
ไปวิ่งมาใหม่
สวย
เอาเรื่อง
พี่น็อต พี่น็อต
โอ้โหล่วงไงสัตว์
พี่น็อตไปไหน ตีปั้นดีกว่าพี่
ตีปั้นเล่นๆหนึ่ง
รออยู่รออยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่ไป skill หมูล่วงคู่เลยเห็นป่ะพี่นะ พุ่งไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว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 
มาละมาละ
พี่ละพี่ละพี่ละ โหเฮียโดนพิษว่ะ พี่น็อตไม่ต้องออกไปนะพี่ส้นตีนเต็มหน้าบ้านเลยนะ
อยู่ไหนกัน เออ เออมันมาแล้วนะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลุมกูตีนะ แดงหมดเฉยเลย
มาจังหวะนี้
มาเลยสัตว์ หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาไอ้เฮียมา มาเจ็ดไปเก้าเจ็ดไปเก้าแต่ไอ้เบงอะไรมังกรแม่งอยู่นั่นไหนสัตว์ไป
หยิบเจวิ่งเข้าบ้านนะ
ตายยัง
ตายตายพี่ตายพี่เดี๋ยว วิ่งผมไม่มีว่ะพี่เดไล่มันดิ
ล็อกล็อกละ
ยังยังยัง ตาย
แตก
ไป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 
ไม่แดงด้วย
จะจะยี่สิบเก้าพี่จะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เดโดนพี่เดโดน
เป็นอย่างเงี้ย โอ้โหเหี้ยตายปะวะ จิตใจออกเลยไม่
จิตใจไม่ออกไง